คนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดเพจวีนของเราค่ะ
ของค่ายของทิปเพจวีนนะเออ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 
อืม มันต้องบัลลังก์ต่างทองมันยังเป็นของกูเลยเออ
เลิศเออ
อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นไหนอะโฟนอินไกลไรที่นี่อะ
โนอ่านคอมเมนต์เขาเลย
อืม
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 เดี๋ยวก็แลแฟนคลับกำลังขุนข้าวมา
ให้เลยขอบคุณมากสำหรับการกดหัวใจนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์ค่ะ
แม่แล้วชุดทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
ก็มันพับออกไปเลยมึงก็ดิ
เออ
อืมนั้น
เออ
ฮาโรยนะคะ สวัสดีครับ อืม ไม่มีลุงค่ะ มึงอย่ามามั่วนะคะ มึงอย่ามามั่น
อืม
นะ ตัวแม่ตัวเกิดตัวตัวคลอดมารดามา มึงอย่ามามั่ว นะคะ อืม นะ อืม ไอสัตว์บัง
ดู
อืม
ด่า
ฮัลโหล นะคะ ไปซัดพองดูค่ะ
เออด่าแรงอยู่นะ
นะคะ เออ สวัสดีค่ะ พระมหาเทวีเจ้า สวัสดีค่ะลูก
วาย
สวัสดีนะคะ
ไม่แม่แล้วแฟนคลับเขาด่าแรงนะไอสัตว์บัง ยิ่งดีไม่ไม่ไม่
ไอสัตว์บัง เดี๋ยวนี้
ใช่
อืม
ไม่อย่าวีนหมาน้องอย่าวีนหมาน้องนะ
นั่น นั่น สัตว์บาเดอร์
อ่ะโดยชุดในวีไปเร็ว
เออโน่
อ่ะโดยชาติวีนวีนเร็วแม่ครับเออไอ้หกนี่ที
เออ นะ อืม นะ <laughs> ไม่มีหลวงค่ะนะคะ ไม่มีหลวงค่ะ มีพระมหาเทวีเจ้าค่ะ เท่านั้นค่ะ นะ แม่ลีสบายดีไหมสบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ อืม สวัสดีพ่อลุงพ่อลุงเดี๋ยวได้ลาวแล้วกูป่าหมาเทวีเจ้าไอ้ควายเออ อืม แม่ฝนตกไหมไม่ต้องยับข้าวมากูจะได้ไกลๆพอเวนตามได้ไกลๆได้ นั้นฝนตกไหม
เออ
ไม่ตกที่
เออ
นั่น อึ่งแม่ไข่
เออ
อืมอึ่งแม่ไข่เอาไม่อึ่งแม่ไข่ดีนี่
เออพี่นี่ เริ่มกันแล้วลาวนะ
เออเขาเริ่มกูจะบอกให้ตัวเกิดลูกค่ะนี่เนี่ยตัวเกิดลูกมารดาคลอดบุตรไข่ควาย
นะ ว่า
สางหลักเย็บ
เรงไม่ชอบด่าคนเรงๆนะ
เออ เออ
นั่น
แม่มองไข่ไหมครับ อืม
ไม่ใช่แม่มองไปไหน
แม่มองมองแม่มองไปแม่อะไรนี้
มองไปไหนครับ
แม่มองไปไหน อืม
ไหน
แม่มองไปไหนควาย
แม่มองไปไหนคือว่าไม่คือเขาบอกว่าแม่ตาเหล่เลยไม่ใช่ใส่ที่
อืมกูเนี่ยไม่ได้ตาเล่กูตาหวานไข่ควาย
เออ
สางหลักเย็ด
อีนี่
อ่าเลยหัวคุยประจำเลย เริ่มกันเลยนะอืมสามร้อยสามสิบเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 
อืม เสียงผู้ชายมากแม่ อีสัตว์กลัวเสียงชะนี พระนางตอง พระนางตอแหล
วายพระนางตอแหล
พระนางตอแหลคือพ่อมึงค่ะแม่มึงค่ะ
วายแม่
กูน่ะพระนางพุ่มทองค่ะ
กำเนิดพระนางตอแหลว่าเขาบอกแฟนคลับว่า
ตัวทำลูกตุกกูตัวคลอดลูกค่ะ อืมนั่น
เออหญิงลี่
เออน่ะ
เริ่มบ้ากันแหละเรานะ
ขี้เปียก <laughs> ขี้เปียกยัดแม่มึงเลยควาย
ขี้เปียกพี่
พี่ชาติพี่ชาติไม่ลาวพี่ชาติไม่มีนะจริงๆ
เอาฝากแชร์ก่อนบอกแฟนคลับ
ไม่มี เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยแชร์หน่อยโอ้เซ่ร่อยว้าคนเลยทุกคนเออศาสตร์มันร้อยมาจากมันได้แรกนี้อืม พระมหาเทวี อืมพระนางตอแหลกูไม่ได้พระนางตอแหล
บอยแม่ทำไมแล้วมีแต่คนด่าว่าพระนางตอแหลอ่ะ
พระนางตอแหลเนี่ยว่างแตกมึงเลย อืม
แม่หนูเขาชอบคอมเมนต์กันว่ากำเนิดพระนางตอแหลว่ะ
นั่น กูน่ะกำเนิดพระมหาเทวีเจ้าตัวคลอดทองพญาไข่ควาย
เออ
เออ นะคะทองพญาลูกรัก
เออ
อืม นะเพราะฉะนั้นมึงจะพิมพ์อะไรนะคะดูด้วยนะคะดูด้วยค่ะดูด้วยค่ะ
แล้วแม่ย้อมผมกับอะไรอ่ะนะ
กูไม่ได้ยอมพร้อมกูไปเอาโลแคทมาย่อม
ลูกแคทคือ
อืม
น้ำดอเหรอ หญิงลี่
มึงอะไรอีกระดับดออะไรอีกระดับดอโลแคทควายเออ
ชอบไหมล่ะน้ำดอ
ไม่ชอบ
อืม
ตอนนี้ขาด
เออ
เออ
ขาดน้ำดอเหรอ
เออ
เออเออ
เออ เออช่วงนี้ขาดอะไรคะ
เออ เออ
ช่วงนี้ขาดอะไรล่ะ
เออพี่หญิงลี่
ช่วงนี้ขาดอะไร
เออ เออ
เออ
อ่าฝากแชร์ด้วย
เออโอ้ยขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์ไปขอบคุณมากเลย
นุ่นอ่านเขาจ้ะ
สี่ร้อยเบิกหวานอยู่นี่ผีศาจผีศาจอะไรล่ะคุณยังนี่
เออ
มีอีมันกระแมงมึงนั่นแหละไอ้ควายเออ
วายเรง
อืม เรียกยังไง
เปิดมามีแต่ขี้เปียกอีดอกสรุปหญิงหลี
เออ ของมึงอะเปิดมาแต่อะไรรู้ไหม
หญิงหลี เออ
ขี้ดอเนี่ยสิเออ
เอ อ
นะ อืม
พระนางขึ้นอืด
อืมฟันอะไรฟันเย็ด
ฟัน yellow yellow
ฟัน yellow yellow ฮัลโหล
ว้ายแม่แปลว่าอะไรรู้ไหมฟัน
ของกูอะฟันไว้ ไว้
เออ
อืม นะคะสวัสดีค่ะเจ๊เจ๊อะไรล่ะกูพระมหาเทวีเจ้าไปเจ๊ที่อื่น
ไม่ใช่แม่ ไม่แม่
กูอะน้องเฟิร์นยี่สิบแปดไอ้สัตว์
ไม่ใช่แม่แม่รู้ไหมว่าฟัน yellow yellow หมายถึงอะไร
กูไม่รู้
รู้ไหมเอาดีๆ
ไม่รู้
เออ
ฟัน yellow yellow ฟันเหลืองเหลือง
พี่หญิงลีเออ
อืม อืมอ่าโดยนะคะ
อ่าห้าร้อยกว่าท่านฝาก
ทุกคนอย่าลืมนะคะเดี๋ยวไปที่ TikTok ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนขานะคะ ได้เบี้ยน้ำท่วมหรือไม่ นะคะกูเกิดมารวยไงคะนะคะไม่ได้ตายหงตักสักบาทหนึ่งค่ะ
อืม
อืมนะคะทำให้กับคุณแม่ค่ะคุณแม่ทำค่ะกูไม่ได้ทำจ้ะ
แล้วได้ไหมย่ะแม่แป้น
นะคะไม่ได้อ๋อแม่แป้มมันได้
ได้ยัง
ยัง เพราะว่าบ้านเลขที่เก่าอะต้องเอามาใช้ในในในบ้านของน้องเชษ อืม สวัสดีสวัสดีอะไรสวัสดียังเหรอ
สวัสดีบัง
บังพ่อมึงเด่นอืมอืมนั่นนั่นกูอะนะคะอืมแกแกนาอยู่ตลอดแกแกสิแย่
แปลว่า
แบงง่อง
แปลว่า แปลว่า
แรงแค่แกแรงไทยไอ้ควาย
เออ
นะ
แม่แล้วคอมเมนต์นั้นแรงมากนะ แม่
อะไรล่ะ
โน่
อืม
เห็นไหมเอาดีๆ
ป้าสบายดีไหมครับอืม นะคะกูนะคะตัวแม่ค่ะตัวตัวคลอดบุตรตัวมารดาค่ะ
อืม
นะคะไม่ต้องมาเรียกป้าค่ะกูยังไม่ได้เป็นป้าตอนนี้กูกำลังจะเป็นแม่คนไข่สัตว์
อืมอ่ะเดี๋ยวทิพอ่านคอมเมนต์ให้
เออ อืม
แม่ใส่แว่นตาเหล่เหรอคะ
อืมใส่แว่นตาเล็กข้อกวนตาวานไอ้สัตว์ตาเล็กคือพอมึง
อุ้ยเลงมากนะพี่หญิงลี
เออ นั่น
เออ
ต้องตอบชัดๆพนัน
เออ
ห้ารวยละบาทซะนี้
เป็นคำว่าอะไรนะสรุปใส่แว่นแล้วเหล่กว่าเดิมแม่
สรุปใส่แว่นน่ะนะคะตากตาหวานกว่าเดิมแต่มึงอ่ะนะคะ นะ
เออ
ไอ้โคตรควาย
ก็พิมพ์มาแฟนคลับมา
ห้ารวย
อาจจะหกร้อยท่านแล้วฝากแชร์ด้วย
ขอบคุณค่ะสวยขึ้นเป็นกองขอบคุณค่ะ
เป็นกอง
นะคะขอบคุณมากเลยห้าร้อยเก้าสิบแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม โน่แม่
อืม
อืม
อะไรล่ะมาเรียกแม่แม่มึงเรียกแม่มึงที่บ้านหน่อยสัตว์
เออ
เออเลย
นุ่นสวยขึ้นเป็นกองเท่ากับกองขี้ว่ะอืม
อืม กองขี้คือกองมึงค่ะ
เออ
หน้ามึงไข่สัตว์
เออ
เออนะโอ๊ยโอ๊ย
ชุดเหรอเจ็บไหมพิงลี
โอ้ เออเลย
พระลงโทษอย่างหนัก
อืม
พิงลี
มึงยาวค่ะยาวคำของของคนอื่นมาค่ะ
เออ
ไม่ใช่การของเมืองทิพย์
เออ
นะคะคอนเทนต์อะทำด้วยตัวเองค่ะไม่ต้องไปเอาของคนอื่นมาอีควาย
ดูมาหอนี่ตายโหงเลยพี่หญิงลีมาก
งั้นมันตายโหงไม่ใช่แหละ
อืม
อืมใครอยากจะตายโหงกันมันตายโหงไม่ใช่อ่ะ
อืม
อืมให้เปรตใจวันวัน
เอาเอา เอาแม่อ่านเอง
อืม นะคะ คลอดได้ที่ไหนอืม นะคะคลอดได้ที่ไหนอย่างน้อยกูก็คลอดหัวมึงมาไข่ดอกทองนะคะแหม ไปบ่นว่ากีวิทยาศาสตร์ไอสัตว์เนื้อหนังมังสากูแท้ๆแม่กูให้มาค่ะนะคะโนวิทยาศาสตร์ไข่ควาย
เออ
นะคะ
คือแบบว่า
สารหลักเย็ด
คือแบบว่าไม่ใช่หีหนังไข่อะไรทั้งสิ้นนะเออหีจริง
เออ นะคะไม่ใช่หีหนังไข่ไม่ใช่หีดอไม่ใช่หีอะไรทั้งสิ้นทั้งสิ้นนะคะ
เออ
ของกูนะบุเกะจริงค่ะ
เออ
อืม
นะแต่ว่าแต่ว่ามีขี้เปียก
อืมขี้เปียกของมึงค่ะ
เออ
ของกูนะคะไม่มีค่ะเพราะกูเป็นหญิงแท้
เออขี้เปียกไม่มี
เออ เออ
เออ
นะคะ อืมสลามอะลัยกุมอัสสลามอะลัยกุมค่ะสลามอะลัยกุมโอ้ยทักทายนะคะเป็นภาษานายูนะคะ
อ่าทักทายหน่อย
ก็นะคะอัสสลามอะลัยกุมอะลัยกุมมุสลามนะคะเพราะฉะนั้นทักทายไปอย่างพี่น้องเราที่เป็นชาวมุสลิมนะคะเพราะ
อ่ะอากาเจนายูเอเซียอะไรที่แม่ว่า
แกเจนายูตะดอกแกเจซีเย
แปลว่า
อืมก็พูดอิสลามค่ะอย่าพูดไทย
เอาแล้วทำไมพูดไทยล่ะ
เอ้า ก็ในเมื่อเจออิสลามเราเป็นเชื้อสายอิสลามเราก็ต้องพูดอิสลามสิ
อ่ะพูดเลย
อืมแบ ไม่มีการนอนแบ
แปลว่า
แบไปไหน
อ่าเสร็จปุ๊บอืม
อืม อืมแบ ไม่ก็ชะแบ
แปลว่าพี่หญิงลี
มึงก็ไปถามแบสิไปถามแบมึงหนู
เออ แปลว่า
ไม่พูด
เออ
เออ อืมมาหัวเล่นหนึ่งห้อนพอมึงมันห้อยซัดเออเจอโคมัน อืมนะคะ โอ้ยวันนี้ขอบคุณมากเลยห้าร้อยกว่าคนทุกคนนะคะ
มันจะเริ่มเปิดการมองเห็นแล้วเพจวีน
ขอบคุณมากเออ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆนะคะห้าร้อยกว่าคน
เอาฝากของานบ้างไม่ใช่ว่าหาแต่ผัว
กูไม่เคยหาผัวค่ะ ตลอดเวลาเนี่ยกูจะบอกเลยกูไม่เคยหาผัวแบบมึง
เออ
เออ นะคะทุกวันนี้ทำมาหาแดกค่ะ
เออ
ตัวเองก็ไม่สบายพักผ่อน
เป็นอะไรล่ะเล่าก่อน
ภูมิแพ้ไง
คุณแพ้อะไรอีกล่ะ
ภูมิแพ้อะไรล่ะภูมิแพ้ต่อเชื้อโรคบรรยากาศปราศจากเนี่ยปราศจากเชื้อโรคเนี่ยเออนะคะ มลพิษก็ไม่ได้ฝุ่นก็ไม่ได้นะคะกลิ่นตัวก็ไม่ได้กลิ่นปากก็ไม่ได้กลิ่นยีก็ไม่ได้
เออ
เออ
ไม่แล้วแฟนคลับบอกว่าแพ้หินปูนตัวเองไหม
อืมญี่ปุ่นนั้นกูไม่มีไข่ควายเออ
อืม
กูเอาออกไปเลยอืมแรกสมัง
เอาเอาอะไรอะไรยิ้มยิ้มให้แฟนคลับดูพี่หญิงลีเออไม่ไม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฟันนางขาวขึ้น
อืม นะ อื
เออเอาตา
มเออ นะคะ
ไม่มีนะ
อืมแล้วก็มึงจะพูดจะจาอะไรนะคะกูเรียนสายการพยาบาลจะต้องสะอาดค่ะ
ใช่
อืมจะต้องเลิศค่ะ
แม่สมมุติเลยสมมุติว่าเขามีแบบทุนให้แม่ไปเรียนหมอไม่เอาไหม
ไป
อืม
เออ
หมอเลยนะ
เออหมอโสตินารีเวชเลยค่ะ
จริงเหรออืม
เออ หมอสันไม่เอาค่ะหมอสูไปเลยค่ะ
เออนุ่นแม่นุ่น
นะ
อยากให้ทุนแม่เรียนหมออืม
อืมขอบคุณค่ะ
หมอผี
อืมหมอผีขอโทษนะคะไปเรียนกับหมอปลาจ้ะ
อืม เออ เออ
เออนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหมอสันหมอสูต้องมาทางนี้จ้าเอ
อืม เออ
อ
สวบชายสาบชายเขาบอกว่าสาบชาย
ทราบใจแต่น่าจะเป็นตัวมึงค่ะ
เออ
นะคะ ตัวกูเนี่ยไข่ข้าวแขนนะคะจะมีกลิ่นตัวเชิญออกค่ะนะคะเชิญไปนั่งไกลๆค่ะ
เหรอ
นะเออเพราะกูเป็นภูมิแพ้กูจะไม่นั่งกูจะไม่มั่วขนาดกลิ่นปากเนี่ยสำคัญสุด อืมอย่าบอกไง อืม
แม่เคยหมิ่นกินปากตัวเองไหมแฟนคลับถาม
เฮ้ยเสียใจค่ะแต่ถ้าเมื่อก่อนกูยอมรับแต่ถ้าตอนนี้อ่ะหมดสิทธิ์ค่ะ
เอาเมื่อก่อนก็คือยังไงแม่
เมื่อก่อนก็คือนะคะเราไม่ได้ดูแลช่องปากช่องฟัน
เพราะอะไรทำไมถึงไม่ดูแล
ก็เพราะว่าเนื่องจากนะเนื่องจากว่ามันมันมันเกิดความขี้เกียจไม่ต้องโทษอะไรทั้งสิ้น
เออ
มันเกิดกับมันเกิดเกี่ยวกับการที่เราขี้เกียจขี้เกียจแปรงฟันขี้เกียจจัดการเกี่ยวกับช่องปากไง
อ่า
เออ
ขี้เปียกล้างไหมเมื่อก่อนขี้เปียกแฟนคลับถาม
อืม นะคะกูไม่เคยมีขี้เปียกค่ะมึงจำไว้นะว่ากูเป็นหญิงแท้มาตลอดตัวคลอดบุตรค่ะ
เออเห็นไหมล่ะแฟนคลับ
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้ยหกร้อยวานแล้วโอ้
เออ
ยกราบสวัสดีค่ะนะคะกราบสวัสดีมากเลย
อืม
เออโอ้ยทำไมฉันชอบเพจนี้จังเลยจริงๆนะคะคนยังคนยังฉ่ำนะคะหกร้อยกว่าท่านกราบสวัสดีค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ
แม่
อืม
หกร้อยกว่าท่านนี้คนเข้ามาเป็นกำลังใจแค่สองคนนอกนั้นด่าหมดเลย
กลับมาล่ะขอบคุณอืม
อืม
นะคะด่ากูนะคะกูด่ากลับค่ะ
เอ
นะคะ
อ
แน่จริงก็ฟาดมาต่อหน้าสิคะอย่าฟาดลับหลัง
วาดไข่วาดทิพย์เหรอ
เออ เออว่ามึงนี่แหละกูไม่ว่าคนอื่น
เอ
เพราะคนอื่นไม่เคยทำให้กูช้ำแต่มึงอะ
อ เอ้ยแม่แรงมากเลยอ่ะ
นะคะ เออ อะไรโกนหัว อืมโกนหัวโอนสองร้อยไปโกนหัวแม่มึงค่ะ นะไปโกนหัวแม่มึงค่ะ
อืม อืม
หัวแต่กูว่า นะคะ
ว่าดอกู
หัวแต่กูว่ายี่กูว่าดอกูนะคะไม่ต้องโกน
อืม
นะกูไม่มีหัวดอได้โกน
เออ
เออนะคะม้อยก็ไม่ขึ้น
ไว้ทำไมหมอยไม่ขึ้นน่ะ
เอ้า ลานนกว่าไอ้สัตว์
อะไรนะ
ลานนกว่า
คืออะไรอะรันนกว่า
อ้าว ก็เหี่ยวไม่หมอยอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าคนหีไม่ไม่คนหีไม่มีหมอยเขาว่าเป็นคนอัปรีจังไรละโบราณเขาว่า
นะถ้าจะจะอับรีจังไรอะตัวเองค่ะนะคะไม่ต้องยกย่อในคนอื่นค่ะมึงค่ะ
เออ เออ
เออนะคะเออฮ่าฮ่าฮ่าอืมนะคะไม่ต้องหัวเราะเยอะจ้ะ นะคะ
ฟาดหำมาเลยบ่าวชาติฟาดหำมาเลยบ่าวชาติว่ะเขานึกว่าเออแม่
เดี๋ยว ไอ้ซัดมึงไปขวาดทำบ้านพอมึงดอกค่ะกูอย่างนี้ค่ะนะคะกูเป็นเพจแม่มึงค่ะมึงกับแม่มึงค่ะนะคะ
เออ
อืมน้องนั้นบอกน้องฟิล์มบอกว่าสวยมากขอบคุณค่ะ
โอ้ย นานๆทีจะมีเม้นชมเออพี่หญิงลี
ถึงยังไงก็นะคะกูก็ชอบค่ะ
เออก็ยัง ใช่
นะคะในการติดตามของ เอฟ ซี นะคะเพราะว่ากูมาจากเพจที่ว่านะคะวีนนะคะ
เออ แม่แม่แล้วแฟน
กูไม่ได้มาด้วยความที่ว่าเออนั่งสวยไม่ได้ไม่ได้แบบนั้นค่ะ
แม่แล้วแฟน แม่ แม่แฟนคลับก็บอกว่าแม่หีดำหนุนหีดำคนนี้คอมเมนต์
อืม เสียใจค่ะแต่กูไม่ได้ดำค่ะมึงจะได้มาไหมคะ
ไม่
อืม
ไม่แต่หีดำมาแต่ไม่ดำใช่ไหมของแม่หรือว่ายังไง
อืม ไม่หีก็ไม่ดำแต่ก็ไม่ดำข้างขาก็ไม่ดำค่ะ
เออ
ชช่วงนี้ยุคอะไรคะยุคอะไรแล้วก็คนที่จะมาเป็นเจ้าหลวงองค์ใหม่เนี่ย
อืม
นะคะก็นะคะก็เปิดไปเลยสิคะเปิดไปให้ดูไม่ได้ดำเหมือนกันในภาพขายสัตว์
เออ แฟนขับถามว่าแม่เคยโดนเลียกีไหม
อืม
อืมเคยไหม
โอ้ย
อ่าตั้งแต่ผ่ามาเคยไหม
อืมอาจจะได้ผ่านมาเคยไหมนะคะเคยไหม
ไม่เคยไหมเอาไม่เคยไหม
เคยไหมล่ะ
เอาที่เคย
เออแหม
เอาแม่เอาแม่ล่ะแม่
ทิพเคยโอ้ยจะกล้าพูดทิพเคยกูไม่เอาค่ะนะคะถ้าว่าจะเลียถ้าว่าจะแดกของกูแดกเองค่ะ
เอาแม่ล่ะ คือยังไงอ่ะ แม่เลียหีตัวเองเหรอ
เออนะคะกูก็เลียของตัวตัวเองไปเลยค่ะเลียฉ่ำไปเลยเออ
อ่ะ จริงเหรอ อยู่ใส่ที่อุบาจังได้เอาพลือละแฟนครับ
เออ
พี่หญิงลี
มึงอะใส่ใจจังได้เหรอเพื่อ
เออ
เออเป็นนั่นการเลียล่ะ
เออ
เลียหนำแต้นพอหนำดอค่ะเออ
เออ
นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลชาลเวน
ยุคมืดค่ะแม่อะไร
สวัสดีค่ะ พ่ออืม มึงไปสวัสดีพ่อมึงที่บ้านดูค่ะได้บุญได้คุณแต่มาสวัสดีแม่พันกูเนี่ยมึงไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้อะไรเลย
นะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ไม่ได้อะไรเลยนอกจากคำว่า
อืม
ว่าอะไร
คำว่าเยี่ยไง
ว่าโง่ไงพี่หญิงลี
โง่ไงโง่กับมึงอ่ะมันไม่ใช้ไม่ได้ต้องใช้คำว่าเยี่ยอืม
พี่ เออเลย
นั่น เออ
ถ้าโดยเวทจริงๆ
เออ
จับอยู่นั่นผมอ่ะ
อืมหายโดยเมียกูจับผมใจจับดอมึงเหรอคะจับคุ้ยมึงเหรอคะ
อืม วิ่งตายแล้วควยแรงมาก
อืม เออ
น้ำลายฉุดใส่หน้าทิพย์เลยแม่
แหมน้ำลายกูบริสุทธิ์จ้ะ
เออ เออ
อืม
แม่แปรงฟันมาแล้วกี่รอบนะเดี๋ยวนี้
หกรอบ
ฮะ
หกรอบอืม
เออแล้วอาบน้ำอ่ะแล้วอาบน้ำอ่ะ
ดู อาบน้ำก็หกรอบโอ้หนูเครื่องเรื่องมาดาวเนี่ย อืม ให้ดู อ่ะเดี๋ยวคะเดี๋ยว เหลืออีกสามนาทีเดี๋ยวเราจะไปในเพจวีไปใน TikTok นะคะ
อืม
อืม
ใส่ลาวอ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ อืมแม่วัว อืมนะคะแม่วัวไม่มีหรอกค่ะนะคะแต่กลัวแม่ที่ทำพันธุ์ได้จ้ะนะคะเพราะกูไม่มั่วค่ะ
แม่มาไง
กูไม่ได้ทัวร์ถึงค่ะ
แฟนขับว่าแม่มาเหรอทำพันได้
อืม แม่หมาน่ะคือแม่หมาบ้านมึงค่ะ
เออ
นะคะ แล้วก็คนใต้แบบกูอะนะคะก็อ่ะเดี๋ยวก็ขอให้กำลังใจกับ เอฟ ซี ในฝั่งปัตตานีเราหน่อย
ทำไมเราล่ะ
นะคะเพราะว่าเขตอำเภอเมืองนะคะยังมีน้ำท่วมอยู่อีก
อ่า แล้วเห็นแม่ไม่ลงพื้นที่บริจาคอะไรคนเมืองทิพย์เขาเลยอ่ะแม่หญิงลี
นะคะ กูให้กำลังใจค่ะเพราะว่าคนเมืองทิพย์เขาต้องการกำลังใจค่ะนะคะคุณกันจอมพลังมาลงแล้วค่ะ
เออ เออ
นะคะ คุณ นะคะมีคุณการอ่ะมีคุณแล้วก็ขอบคุณมายังนะคะท่านนะคะคอซีมามุนะคะ สสของปัตตานีเรานะคะก็ยังรักนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีของเราจ้ะ
แม่ลงสมัครสมาชิกอบตไหม
อืมนะคะกูลงอสมประธานอสม
เนาะเออ
เอ อ
นะ
นะคะอบตลงไม่ได้แต่อสมลงได้ค่ะ
เออ
นะคะ
อสมลูกเสือชาวบ้านเอออะไรแบบ
เอ ออสมลูกเสือชาวบ้าน
เออ
เออ นะคะอืม อืมเอาลาวเลยฮะ ฮัลโหล
แม่ใช่คนที่เกาะเสาไฟไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนจ้าว่าทำไมเปื่อยยุ่ยอาบน้ำเยอะ
อืม ถ้าอาบน้ำเยอะคนจะเป็น ถึงตัวกูอาบน้ำเยอะก็พวกรักษาความสะอาดค่ะนะคะแล้วก็ไม่ได้มานั่งตอแหลอยู่ในไลฟ์สดจ้ะ
เออ ไข่ตอแหลทิพย์เหรอ เออ
ก็ตัวที่พิมพ์มาไง
เออ
เออนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะเวลานะคะอยู่ในไลฟ์สดเนี่ยกูไม่ชอบกัดหรือไม่ชอบบูลลี่ใครค่ะ
เออ
นะคะ
คนใต้กินหลากหลายไหมครับ
อืมคนใต้ไม่ได้กินหลากหลายค่ะ
ครูไทยถาม
กินของเดิมๆซ้ำๆซากๆค่ะแต่เป็นของดีค่ะ
อย่างเช่น
อืมเอ้าคนใต้กินของดีค่ะ
กินอะไรบ้าง
กินของมีราคาค่ะแซลมอนค่ะ
ฮะ
แซลมอน
แล้วก็อะไรอีก
เออนะคะ
แล้วก็อะไรอีกเอา
หมูค่ะบะหมี่ค่ะ
อ่าแล้วก็
อืมหะแยค่ะ
คืออะไรฮะเย
ไก่
แล้วก็อะไรอีก เออ
อีแก่ค่ะ
อีแกคือ
ปลา
อ๋อคนใต้เขากินคนใต้
ลูกหมูค่ะวัว
เออคนใต้ไม่กินหลากหลายแต่กินของดีอย่างเช่นแซลมอนอะไรแบบนี้เนาะ
โดโดโดเอาไปตั้งให้เธอโด เนาะ
อะไรอ่ะ
นะคะ
ใครเอามาให้อ่ะ
หม่อมหลวงเธอเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะคนใต้อย่างเราเราก็
แม่มันน่าจัง
อืม กูมันน่าเฉพาะคนที่
อืม มันน่าใส่กูก่อน
เออมันน่าใส่กูก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนะแล้วก็ นะกูบอกตรงๆนะคะ
ค่ะแม่
มันน่าถูกที่
ไว้แม่ว่าทิพย์หรือเปล่าอ่ะ
นะคะ มันน่าถูกที่ถูกทางกูจะไม่ว่าเลย
เออ
นะคะครับ ขาบาบา
บาบิ
บาบี
บาบิคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้บาบีคืออะไร
อืม
แม่กินกบไหมคะ
แม่กินไม่กรอบทัดกรอบอะไรปะนี่
อืมไม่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 แต่ตอนเดี๋ยวมาแก
เออเร็วๆเสร็จแล้วยัง
อะไรนะ
เสร็จแล้วยังไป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 อย่าเถียงกันอยู่
อืม เดี๋ยวมาแกค่ะ นะคะ
เออเดี๋ยวเราจะตาดาแล้ว
อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่เรียววีนนะทุกคนค่ะ
แม่เอาของแม่บอกแฟนคลับแม่เอาพี่ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามไปที่เรียววีนนะคะทุกคนค่ะ
อ๋อโอเค
นะเพราะฉะนั้นไปที่เรียววีนค่ะครบเวลาของเรา
บอกเขาว่าแม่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 ก็แม่บอกด้วยว่าชื่อช่องอะไร
บอกแล้วไปเรียววีน
ชื่อช่อง
ติ๊กต็อกเรียววีน
ฮะ
ติ๊กต็อกเรียววีนค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่น
เป็นภาษา
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เอาสะกดว่ายังไงเรียว ดอท วีนน่ะ
อ้าว R E นะคะ A L
เออ แล้วก็ dot
แล้วก็ dot
วินอ่ะ วินวิน
V double E N
เอ
วิน
อ เลิก
เจิด
ไป TikTok เรียวีนนะคะ เดี๋ยวเราไปจอยกันอีกชั่วโมงหนึ่งกุ๊กกิ๊บชั่วโมงยี่สิบเหมือนเดิม
ใช่ นะคะเดี๋ยวไปต่อกันใช่ ไปค่ะ
ค่ะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปลาลาปือแลไหมคะ
ไม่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 ค่ะ
ลาปลาปือแลคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้นุเอามาที่